สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้ำหวานนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับ probiotic ว่าเขาคืออะไรแล้วก็ช่วยร่างกายเรายังไงนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักหรือว่าเคยรับประทานมาบ้างแล้วนะคะ แต่น้ำหวานมั่นใจค่ะว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะทำให้ทุก ๆ คนรู้จัก probiotic ในมุมที่ลึกไปกว่าที่เคยรู้จักเลยค่ะ probiotic คือเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีที่อยู่ในลำไส้ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อยาวๆที่เราอาจจะเคยได้ยินคุ้นกันก็คือ lactobacillus นะคะ หรือว่า Bifidobacterium นะคะ ซึ่งเจ้าจุลินทรีย์พวกนี้แหละจะเป็นตัวที่มาทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ กว่า 70% นะคะของเซลล์ภูมิต้านทานเรานะคะ เกิดขึ้นที่ลำไส้ของเรา ดังนั้นนอกจากเจ้าตัว probiotic เนี่ยหรือเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยจะทำให้เกิดการขับถ่ายที่ดีแล้วนะคะ ยังทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงทำให้เราไม่ติดหวัดง่ายนะคะ หรือว่าทำให้เราหายจากการเป็นหวัดได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ ในเรื่องภูมิคุ้มกันของเด็กนะคะ จริงๆอ่ะทารกตั้งแต่ที่อยู่ในครรภ์คุณแม่นะคะ ก็จะมี probiotic จากตัวคุณแม่อยู่แล้ว แล้วก็ในขณะที่เขาคลอดนะคะ การผ่าคลอดเนี่ยกับการคลอดเองตามธรรมชาตินะคะ จะทำให้เรามีเชื้อ probiotic เนี่ยที่แตกต่างกัน โดยที่น้องที่คลอดวิธีธรรมชาตินะคะก็จะได้รับเชื้อ probiotic เนี่ยมากกว่าน้องที่ผ่าคลอดทำให้ภูมิต้านทานของเขาเนี่ยแข็งแรงกว่าด้วยนะคะ และในช่วง3 ปีแรกเนี่ยน้องๆเขายังจะได้นมแม่นะคะ ก็จะมีจำนวน probiotic เนี่ยเพิ่มขึ้นสูง ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการทานนมแม่ด้วยนะคะ แล้วก็พอถึงระยะเวลา 3 ขวบเนี่ยจำนวน probiotic ก็จะคงที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้องที่ได้รับนมแม่เป็นเวลานาน แล้วก็รับประทานผักเนี่ยแน่นอนนะคะเขาก็จะมีความแข็งแรงเนี่ยที่มากกว่าน้องที่ไม่รับประทานผัก หรือว่าไม่ได้รับประทานนมแม่ เพราะว่า GOS หรือว่ากาแลคโตโอลิโกแซคคารายนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนหรือว่าใยอาหารที่มีโครงสร้างเหมือนกับที่อยู่ในนมแม่มากที่สุดนะคะ เป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีก็คือตัว probiotic ของเรานะคะ เชื้อจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยพอเขาอยู่กับ GOS ซึ่งเป็นอาหารของเขาหรือว่า prebiotic เนี่ยนะคะ สูตรเนี้ยจะรวมเรียกว่าซินไบโอติกนะคะ สามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้น้องๆเขาอย่างธรรมชาติเลยค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเกรสหรืองานประชุมอะไรต่างๆ ที่ต่างประเทศนะคะ เขาก็มาให้ความสนใจกับเรื่อง probiotic เนี่ยอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่า ในการเก็บสถิติมานะคะ คนที่มีการบริโภคนะคะหรือว่ามีการเติม probiotic จากภายนอกเนี่ยหรือจากอาหารเนี่ยเข้าไปตลอดเนี่ยนะคะ มีความเสี่ยงที่ในระยะยาวเนี่ยหรือพอเป็นผู้สูงอายุเนี่ยจะมีความเสี่ยงของโรคเรื้อรังอะค่ะน้อยกว่าคนที่ไม่ได้รับประทาน probiotic ไม่ว่าจะเป็นโรคไขมันความดันเบาหวานนะคะ หรือว่าโรคกระดูกนะคะภูมิต้านทานของเราเนี่ยเพราะว่าการดูดซึมแร่ธาตุต่างๆ หรือการสร้างสังเคราะห์แร่ธาตุต่างๆ ในร่างกายเราเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากในลำไส้ ดังนั้นถ้าเกิดลำไส้เราอะค่ะมีความสมบูรณ์ มีความสมดุลเนี่ย โรคต่างๆ ก็จะไม่ถามหาเรา แล้วก็สุขภาพเราก็จะแข็งแรงในระยะยาวด้วยค่ะ ระบบลำไส้ทางเดินอาหารนี่ก็สำคัญนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแรงของระบบการรับประทานอาหาร แล้วก็จนตลอดถึงการขับถ่ายของเรานะคะ คนที่ ทานอะไรก็ตามแล้วท้องเสียบ่อยๆ เมื่อทาน probiotic สม่ำเสมอเนี่ยก็จะไม่เป็นนะคะ หรือคนที่ท้องผูกนะคะ ต้องรับประทานยาหรือว่าใช้ตัวช่วยในเรื่องการขับถ่ายบ่อยๆเนี่ย เมื่อรับประทาน probiotic ด้วยเนี่ยจะทำให้การขับถ่ายสมบูรณ์นะคะ เป็นประจำทุกวัน แล้วก็เมื่อทานต่อเนื่องกันนะคะ ทุกๆวันเนี่ย 2-3 เดือนขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่าผิวของเราใสด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัว GOS เนี่ยแหละค่ะ อีกชื่อหนึ่งเนี่ยเขาชื่อว่า Beauty Oligo นะคะ จะทำให้ผิวของเรานะค่อยๆขาวกระจ่างใสขึ้น ริ้วรอยต่างๆลดลงนะคะ แล้วก็ถ้าเราสามารถบริโภค probiotic ตั้งแต่ที่เรายังหนุ่มสาวนะคะ แล้วก็รับประทานต่อเนื่องกันไปเนี่ยก็จะลดความเสี่ยงของโรคเหล่านั้นลงได้เยอะเลยนะคะ จึงมีคำกล่าวหนึ่งค่ะของภาษาอังกฤษเขากล่าวว่า all diseases begin in the guts นะคะ โรคต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นที่ลำไส้ของเรา ดังนั้นเราต้องยุตินะคะ หรือว่าป้องกันโรคเหล่านั้นที่สาเหตุก็คือเรามาดูแลระบบลำไส้และทางเดินอาหารของเรานะคะ เพื่อดูแลสุขภาพองค์รวมเราให้ไม่ต้องป่วยเลยค่ะ